ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาทำการตรวจเช็คบ้านๆแบบของช่างหนูนะครับให้รู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยไฟเข้าหรือไม่เข้าทำอย่างไรนะครับผมช่างหนูมีวิธีทดสอบง่ายๆก่อนถึงมือช่างครับวิธีนี้จะได้ผลจริงครับ 100% ครับตรวจเช็คดูได้ว่าไฟเข้าไม่เข้าเดี๋ยวผมช่างหนูจะทำแนะนำอุปกรณ์การผลิตก่อนนะครับผมวิธีอุปกรณ์ตรวจเช็คนะครับผมหลอดไฟนะครับนี่มันมีแบบเกลียวกับหลอด LED อันนี้7 วัตต์นะครับผมง่ายๆนะครับผมอันนี้คือเต้าปลั๊กไฟนะครับผมนี่ครับง่ายๆอันนี้ปลั๊กไฟธรรมดากับปลั๊กเสียบไฟนั่นเลยครับอันนี้คือกระเต้า เสียบลงในตลับเนี่ยครับผมอย่างนี้แล้วปลั๊กไฟนะครับผมเตรียมไว้ผมต่อไว้เลยเรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวจะหนูจะต่อดูเขาว่าทำง่ายๆเดี๋ยวต่อตรงนี้ต่อปลั๊กก่อนนะครับ มาตรงนี้เลย นี่ร้อยไปนี้หน่อยเพราะว่าทำสั้นๆไม่ต้องยาวครับผมทำแบบทำหลับทดสอบไปในบ้านว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ว่าไม่ติดไฟเข้าไม่เข้าทดสอบได้นะครับผม เดี๋ยวมัดปมมาสักหน่อยนะครับกันหลุดมันจะกันแล้วดึงแล้วหลุดออกมาได้ใจเย็นนะครับใจเย็นสักหน่อยนะครับ แต่นี้ตรงนี้มันเราเชื่อมบัตรกีสักหน่อยครับเพราะว่าปกติเขาต้องใช้ไอ้ของสายแข็งครับผมที่เสียบเข้าไปในเต้าได้แต่อันนี้มันอ่อนมันจะเสียบลำบากครับต้องยาบัตรกีสักหน่อยนะครับ ยาบัตรกีสักหน่อยหนึ่งผมจะเสียบเข้าไปในเต้ารับยากครับผมทำง่ายครับช่างหนูทำอะไรแล้วบ้านๆทำแล้วทดสอบได้จริงทดสอบได้จริงครับผมว่าได้ผลครับเสร็จแล้วครับแค่นี้อันนี้ปลั๊กไฟธรรมดาก็มีรูแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผมจะปลั๊กแบบไหนแล้วแต่ที่เรามีครับผมเสียบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ใส่ไปในนี้ครับใส่ไปในเต้า ตลับนี้ และกดไปอย่างนี้ครับผมนี่แล้วก็ใส่มาอย่างนี้แล้วก็ใส่น็อตไม่ยากครับผมบ้านๆทำได้อยู่แล้วครับผมล็อกน็อตสักหน่อยทำเกียมไว้เลยก็ได้ครับผมปรับเพราะว่ามีก็คว้ามาใช้ได้เลยว่าเอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไฟเข้าหรือเปล่าตรวจเช็คได้เลยครับมีตัวนี้ทำไว้ มางี้นะครับ โอเคนะครับง่ายๆไอ้ตรงนี้ฉนูเว้นไว้เดี๋ยวเพื่ออะไรฉนูจะบอกนะครับเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กให้ดูนะครับผม เสียบปลั๊กให้ดูแล้วนี้ตัวนี้เราทดสอบครับมีไฟมาหรือเปล่าครับทำให้ดูแล้วครับผม มีไฟมาก็ติดนะครับโอเคครับไฟ220มานะครับผมถอดแล้วครับ ถอดออกก่อนนี้ไว้ดีกว่าไว้ต่างหากครับไกลมือหน่อยเดี๋ยวตกแตกได้ครับผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ ตอนนี้มาถึงเส้นนี้ครับที่ผมเว้นเอาไว้ยังไม่พัน ก็ไม่เสียเวลาแล้วครับผมก็ถอดออกคือง่ายว่าตัดออกเส้นหนึ่งเอาออกหนึ่งเส้นครับผมเส้นนี้ที่ผมทำไว้ที่ยังไม่ได้พันเอาออกเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาของตัวเนี้ยขั้วเนี้ยขั้วเกลียวที่เราเตรียมไว้นะครับสองข้างใส่ซ้ายใส่ขวาเลยครับผมใส่ก็มีที่สองเส้นนี่แหละมันไม่ไปไหนแล้วครับ มันหนีไปไหนไม่ได้แล้วครับผมตัดออกมาเส้นเดียวก็พันทั้งสองเส้น ทำให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ ทำไว้เลยก็ได้ครับไม่ต้องถอดออก ไว้ทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ว่าเอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ไฟไม่เข้าหรือเปล่าเราเอาตัวนี้มาทดสอบได้เลยเดี๋ยวก็รู้ครับที่การทดสอบยังไงทั้งหนูทำให้ดูนะครับผมพันผ้าเทปให้เรียบร้อยตัวนี้ทำแล้วก็ไม่ต้องถอดออกก็ได้ทำเป็นเครื่องอุปกรณ์ไปเลยเครื่องตรวจเช็ค โอเคนะครับทำให้พันไม่ได้ครับผมเพราะไฟช็อตเราได้เราไปเผลอเลยจะไปทำลอยๆไม่ได้ครับอันตรายถ้ามีเด็กยิ่งอันตรายนะครับเผื่อเด็กคว้าไปเล่นตะเก็บพ้นมือเด็กครับเครื่องใช้พวกนี้ต้องมาพ้นมือเด็กเลยครับผมอย่า เพราะว่าเด็กอยากรู้อยากเห็นเอาไปเสียบได้ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขั้วนี้ที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยเราก็เอาหลอดไฟที่ใส่แล้วครับนี่เป็นหลอด LED นะครับ7 วัตต์นะครับผมนี่ครับแต่ถ้าเรา เสียบไฟนี่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเสียบไฟนี้ไว้ มาเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาหลอดนี้เสียบไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ระวังนะครับดูหน่อยก็เสียบไปตรงๆเลยนี่ครับ มันเป็นไฟวนลงมานะครับหลอดนี้จะติด นะครับผมอันนี้วัตต์มันมากกว่ามันก็จะไม่ติดให้เห็นนะครับผม ถอดออกนะครับเดี๋ยวพังหนูจะเอาทดสอบง่ายๆคือนี่พัดลมครับที่ลูกค้านำมาซ่อมตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่ครับเขาบอกว่ามันไม่หมุนเขาบอกว่าไฟไม่เข้าเดี๋ยวเสียบดูก่อนนะครับไฟไม่เข้ายังไงเราจะรู้ว่าไฟไม่เข้าแล้วเสียบไฟ220ดูก่อนเลยนะครับผมเสียบดูก่อนนะครับแล้วกดเกียร์นะครับ นั่นแหละครับไม่หมุนเนี่ย ไม่หมุนนะครับเขาบอกไฟไม่เข้าตอนนี้อยากรู้ไงว่า ไฟเข้าไม่เข้าเราย้ายมาตำแหน่งนี้เลยครับที่ปลั๊กที่เราทำไว้นะครับผม เสียบไปเลยนะครับ เสียบไปแล้วก็กดนี่ นี่เห็นครับ ถ้าไฟตรงนี้ติด แสดงว่า พัดลมตัวนี้ไฟเข้าแน่นอนนะครับผมแต่มันไม่หมุนด้วยสาเหตุอะไรอาจจะเป็นบูทติดหรืออะไรมันถึงไม่หมุนครับผมตรวจสอบง่ายๆนะครับเดี๋ยวพัดลมตัวนี้ติดนะครับถ้าเราปิดมันก็ดับแสดงว่าไฟมันเข้าแล้วครับเปิดนะครับ นี่ครับแสดงตัวนี้ไฟเข้าครับผมถอดออกเลยครับทีละตัวนะครับผมอันนี้พัดลมลูกค้านำมาซ่อมครับผมเขาบอกว่าไฟไม่เข้าแต่มันก็เข้านะครับโอเคเดี๋ยวดูตัวนี้ครับตัวถัดไปเลยนะครับผมนี่เลยครับเราก็มานำมาเสียบนี้ก่อนเลยครับโอ้ตัวนี้ครับปลั๊กเขายาวน่าดูเลยครับผมนี่ครับนำตัวนี้มาเสียบเลยครับเสียบไฟ220ตรงๆก่อนนะครับเราต้องทดสอบดูก่อนว่ามันเป็นตืดไม่ตืดอะไรหรือเปล่าปลั๊กตัวนี้ไม่ค่อยดีโอเคเสียบแล้วครับแล้วกดนี่ครับ นี่ครับเงียบ เงียบกริบเลยครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบจากปลั๊กเราอีกทีนะครับย้ายมาที่เราทำไว้จะดูว่าไฟเข้าหรือไม่เข้าครับผมเสียบนะครับโอเคนะครับนี่เราเสียบนะครับแล้วกดเกียร์นะครับ นี่ครับ อันนี้ ไฟหลอดนี้ไม่ติดแสดงว่าพัดลมรุ่นนี้อาจจะเป็นสายขาดไหนก็เป็นไปได้หรือไม่เทอร์โมฟิวส์ขาดเราตรวจเช็คได้เลยครับบ้านๆครับสรุปแล้วตัวนี้ไฟไม่เข้าครับผมถอดก่อนนะครับทีละตัวละตัวนะครับผมถ้าเรานำมาเสียบแล้วไฟติดแสดงว่าไฟเข้านะครับผมตอนนี้มาอะไรดีอ้าวทีวีครับผมนี่ ทีวีจอเล็กเขาบอกว่าช่าง ทำให้ทีนะครับผมไฟไม่เข้าเลยครับผมเราก็มาเสียบไฟปลั๊กตัวนี้ครับผมปลั๊ก220 โวลต์ก่อนนะครับเสียบเช็คดูนี่เขาบอกถ้าไฟมันเข้า เขาบอกว่าปกติไฟมันจะแดงตรงนี้ถ้าปิดแล้วไฟสีแดงถ้าเปิดออกมาจะเป็นสีเขียวอันนี้มันไม่ดีไม่มีแดงมีเขียวเขาบอกว่าไฟไม่เข้าครับผมทำให้ดูหน่อยตอนนี้เราจะรู้ไงครับผมว่าไฟไม่เข้าเราตรวจสอบจากปลั๊กแล้วนี่นะครับผมครับผมดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แสดงว่า ทีวีเครื่องนี้ไฟเข้าครับผม แต่ระบบการทำงานการสั่งงานในแผ่นปริ้นในอุปกรณ์ในเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้มันไม่ผ่านครับผมมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ทำงานให้ครับผมเขาเรียกว่าติดแต่ไม่ทำงานเจ้าของเขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้าไม่ใช่นะครับผมตัวนี้ไฟเข้านะครับผมง่ายๆครับตรวจเช็คดูได้ว่าถ้าเกิด เสียบไฟแล้วอะไรไม่ติดเราตรวจเช็คเอาใช้ปลั๊กนี้ตรวจเช็คได้เลยนะครับผม เป็นอุปกรณ์ติดไว้ในบ้านได้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมเสียบแล้ว ติดออกมาอย่างนี้แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ไฟเข้าแน่นอนใช้ได้ทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าทดสอบได้ทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างทุกไม่ว่าพัดลมหม้อหุงข้าวเตารีดก็ตรวจสอบแบบนี้ได้ถ้าหม้อหุงข้าวเสียบแล้วไฟไม่ติดก็ตรวจเช็คเทอร์โมฟิวส์นะครับผมง่ายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็นำอะไรดีๆมาให้ดูให้ทำกันได้แบบบ้านๆครับผมเป็นวิธีการตรวจสอบตรวจเช็คก่อนถึงมือช่างเราทำกันได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเราตรวจเช็คสายได้เลยนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่างหนูนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับผม ง่ายๆได้ทุกอย่าง เป็นปลั๊กตรวจสอบไปเลยครับ